โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะ เราก็ไปดูใน time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงที่เป็นกรอบขาลงของเขาอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ราคาเขายัง sideway นะนะครับ กรอบขาลงที่ผมบอกก็คือ สองศูนย์หกสอง นะครับ กับ สองศูนย์ศูนย์สอง ใช่ไหมเอออันนี้อยู่ในกรอบ แล้วเขาก็ยังไม่ไปไหน แต่ว่า กรอบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะ ต้อง หกสิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ในกรอบเนี่ยมันก็กินระยะค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็สามารถที่จะอาศัยกรอบนี้เทรดได้ แต่อาจจะต้องไปเทรดใน time frame ที่เล็กลงกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะ เพราะ หนึ่ง ชั่วโมงเขา sideway อยู่นะครับ ทีนี้มาดูนะเมื่อวานนี้ผม คือผมให้ไอเดียว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบของ Harmonic Pattern ใช่ไหมเป็น Gartley จุดที่เราจะบ่งบอกว่ามันเป็น Gartley ได้เนี่ยก็คือจุดจุด B ตรงเนี้ยนะครับ ทีเนี้ยการที่เขาลงมาทำตรงนี้ X ใช่ไหมอ่าผมว่าอย่างนี้นะ ตรงนี้ขึ้นอ่าตรงนี้ A ใช่ป่ะ ตรงนี้ B ถ้าตราบใดที่ไอ้ตรงที่เขาลงมาเนี่ยยังไม่หลุด A เนี่ยก็มีโอกาสเป็น C ได้เหมือนกัน เมื่อวานผมคิดว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะเป็น C แต่ก็ไม่แน่นะครับ ตรงนี้เขาอาจจะเป็น C แทนก็ได้นะ แล้วก็ <coughs> ขึ้นไปมุมมองนี้ก็ยังยังคงอยู่นะ เออยังยังคงยังคงเป็นไปได้อยู่ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะทำยังทำรูปแบบนี้ได้อยู่นะ ถ้าแต่ว่าถ้าเขาหลุด ศูนย์หนึ่ง ลงไปเนี่ยนะ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จบนะ โอกาสที่จะเกิดรูปแบบนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับอ่ะเราก็ต้องมองเผื่อไว้เนาะ มองเผื่อไว้ก่อนนะครับ มีไอเดียหลายไอเดียนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องแนวรับแนวต้าน Demand Supply ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เขาก่อนที่เขาจะลงมาเนี่ยเขาติดตัวแนว Order Block หรือว่า Supply ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ลงมาไม่ผ่าน High ตรงแถว สามเจ็ดสามแปด นะครับ แล้วก็ลงมาค่อนข้างที่จะลงแรงเหมือนกันนะ เป็นแท่งเทียนยาวติดกัน สองสาม แท่งเนี่ยนะ ถ้าดู time frame เล็กเนาะ แต่ถ้าดู time frame ชั่วโมงก็เนี่ยแดงยาวติดกัน สอง แท่งเต็มๆเลยนะครับ เอ่อ ถามว่าของ สิบห้า นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเสียโครงสร้างยังก็ยังนะ เพราะว่ากรอบ สิบห้า นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นกรอบเดียวกันที่ สองศูนย์หกสอง กับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เป็นกรอบเดียวกัน แต่ว่าที่เสียโครงสร้างเนี่ยจะเป็นของ ห้า นาที เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้า นาทีกันนะครับอ่ะโครงสร้าง ห้า นาทีตอนแรกเขาเป็นโครงสร้างขาขึ้นอยู่ดีๆอ้าวกลับมาเป็นขาขาลงอีกแล้วนะ เพราะว่า time frame ใหญ่กว่าเขาเนี่ยมัน sideway ไง time frame เล็กกว่าก็เลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะ ตอนนี้ราคาเนี่ยมาติดอยู่ที่แนว order block สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งห้า อย่างที่ผมบอก ก็คือว่าเวลาราคาลงมานะครับ แนวรับนะที่มันมีนัยยะ มันมักจะมีการ rebound ไม่มากก็น้อยนะ แต่ว่าถ้ามันแข็งแรงจริงมันก็จะดันราคาให้ break high หรือหลุด low ไปนะครับอ่ะอย่างเงี้ย สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยถามว่ามันมันแข็งแรงไหม ถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายมือก่อนที่จะเกิดโซนของเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาชนะไอโซนแถวๆเนี้ยเนี่ยโซนแถวเนี้ยขึ้นไปได้เบรกขึ้นไปได้ มันก็แข็งแรงในระดับหนึ่งแหละนะ มันก็อาจจะมีทำให้มีการ rebound กลับขึ้นไปได้ ทีนี้การ rebound กลับขึ้นไปของเขาเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันมีแนวต้านนะแนวต้านแข็งเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะ rebound หรือเปล่านะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับที่เป็น hidden base เนี่ยเราจะเห็นแท่งเทียนมันไขว้กันใช่ไหมอืมถ้าเราไปดูใน time frame เล็กเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น base ตรงนี้นะน่าจะเป็นใน time frame สิบห้า นาที อยู่ที่ สองศูนย์สองสาม ถึง สองศูนย์ศูนย์ห้า สองศูนย์สองห้า ถ้าเขาขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีการย่อก่อน แต่ถ้าย่อหลุด low หรือเปล่านี่เรายังไม่รู้นะเราก็ต้องดูต่อไปนะครับอ่าถ้าเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุด low เขาก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปต่อได้นะ เพราะฉะนั้นแนวต้านแรกในในวันนี้นะที่เขาจะขึ้นไปทดสอบก็คือแถว สองศูนย์สองสาม ถึง สองศูนย์สองห้า นะครับ ถ้าเขาผ่านไปได้อ่ะทีนี้เราก็ต้องไปดูแนวบนและแถวอ่ะเดี๋ยวตีด้วยนี่ดีกว่า Trading View ดีกว่านะเนี่ยแถวเนี้ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณอ่ะลากเต็มแท่งเลยก็ได้ สามหนึ่ง สองศูนย์สามหนึ่งถึงสองศูนย์สามเจ็ดนะสองศูนย์สามหนึ่งถึงสองศูนย์สามเจ็ดนะเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนเป็นสามสองดีกว่า ตีให้มันแคบลงหน่อย ไม่ไม่ไม่งั้นโซนมันจะกว้างนะครับ อ่ะโอเค เราแค่ตรงราคาเปิดแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าตอนขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีแนวต้านอยู่สองแนวด้วยกันนะครับ ถ้าชนนะใครเล่น sell สั้นๆ ก็น่าจะมีโอกาสได้สัก สองร้อยสามร้อย จุด แต่ถ้าเออมันแข็งจริงเนี่ยมันก็จะผลักดันราคาให้ลงมาได้นะถ้าที่บอกว่าแข็งหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราไปมองใน time frame เล็กเนี่ย มันก็แข็งแรงนะ เพราะว่าไอ base ตัวเนี้ยมันผลักดันให้หลุด low ตรงไส้เทียนนี้ใช่ไหม มันก็ถือว่าใน time frame เล็กเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรง ถ้าใครไปเล่นใน time frame ห้า นาที หนึ่ง นาทีเนี่ย ผมว่า สองร้อยจุดสามร้อยจุดเนี่ยมีโอกาสนะให้นะมีโอกาสที่เขาจะให้เรานะ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังให้มันหลุด low ไปเลยเนี่ยก็ ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าถ้ามันไม่หลุดมาอาจจะเด้งกลับไปที่ออเดอร์เราก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันผ่านไปได้นะ มันก็จะไปหาแนวต้านถัดไปที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่า มันมีแนว อยู่ข้างบนเนี่ยที่มันเป็นสามารถลาก trend line ได้เนี่ย อะไรก็ตาม หรือว่าจุดใดก็ตามที่มันสามารถลาก trend line ได้เนี่ย มันอาจจะเป็นพวก trend line liquidity ก็เป็นไปได้นะ ถ้าอย่างสมมติมันเป็นแนวเท่ากันเนี่ย เออ ผมจะให้เป็น equal high ใช่ไหม แต่ว่า มันไม่เท่ากันนะ ถึงแม้มันไม่เท่ากันก็ตามเนี่ย มันก็สามารถ ที่จะเป็นแนวต้านหลอก หลอกเราได้นะ เพราะว่า คือ ไอการที่มัน sideway อย่างเงี้ย แสดงว่า Market Maker เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้าง ให้รายย่อยเนี่ยเกิดการวางออเดอร์หรือว่า หรือว่าเทรดใน ในกรอบเนี้ยนะครับ เห็นไหมมัน sideway ไป sideway มาเนี่ย บางคนก็โดน stop loss บางคนก็มี position ยังไม่ปิด แล้วก็วาง stop loss ไว้ บางคนโดนไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น Market Maker เขาพยายามที่จะสร้าง แนวพวกนี้ไว้ให้เรา ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาขึ้นไปแล้วทะลุเนี่ย คนที่วาง stop loss ไว้ตรงเนี้ยก็จะโดนนะครับ โดนกิน stop loss และเขาขึ้นไปใช้โซนที่แท้จริงอยู่เนี่ยแล้วค่อยลง อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับอาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีนะ เรา sell แล้วถ้าเขาไม่หลุด low เนี่ย เราก็ต้องกันทุนหรือว่า take profit ไปบ้างนะครับอืม เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกแถว สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด เนี่ย มันก็อาจจะไปที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด ได้ เหมือนที่ผมพูดไว้เมื่อวาน อาจจะเป็น pattern harmonic pattern อ่าพวก Gartley อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลง อ่า โอเค อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ นี้ หนึ่ง ชั่วโมงนะ แนวรับแนวต้านเราเห็นแล้วก็ไปวางแผน เทรดของเราได้ ทีนี้ไปดู time frame ห้า นาทีแล้วกัน อ่ะสิบ สิบห้า นาทีก่อน เมื่อกี้ที่บอกว่าไอโซน hidden base ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มันเป็น แนวตรงนี้แต่ว่า มันก็ ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะ ตรงโซนเนี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า imbalance ที่เขาลงไปเนี่ย เขาไม่มี fair value gap เลยนะ เราจะสังเกตว่าไอ้ไส้เทียนตรงเนี้ยมันยาวมากอะ่ะ มันไม่ทำให้เกิด imbalance ตรงเนี้ย ถ้าสมมุติว่า ใน สิบห้า นาทีเนี่ยเขามองเห็น imbalance ตรงเนี้ย สมมติไม่มีไส้เทียนยาวนี้นะ ก็อาจจะให้โซนเนี้ยเป็นโซนที่แข็งได้ ก็คือขึ้นมาเนี่ยอาจจะลงไปลึกๆหน่อย แต่ว่าอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมัน มันไม่มีออเดอร์คงค้างอ่ะเขากินไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น sell โซนนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะอ่า sell โซนนี้ระวังให้ดีว่ามันจะทะลุ ขึ้นไปได้นะครับ อืม นะ โอเค สิบห้า นาทีเนี่ยมีโซนตรงนี้นะ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะไปดู ห้า นาทีนะครับ อ่ะ ห้า นาทีอย่างที่บอก คือ ตอนแรกอ่ะเขาเป็น ขาขึ้นใช่ไหม จากการที่เขามีการ break high ตรงนี้ทำ change of character เราก็มีกรอบการเทรดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กับ ตัว สิบหก ใช่ไหม เมื่อวานนี้ อ่าขึ้นไปเนี่ย จริงๆแล้วเป็นย่อ buy ใช่ไหม ก็คือ buy ที่แถวโซนเนี้ย เมื่อวานก็ buy ไปนะ ผมก็ buy ไป แต่ว่า ผมผมคิดว่าเขามีโอกาสที่จะ break high อ่ะนะครับ ก็เลยยังไม่ take profit ตอนที่เขาขึ้นมานะกะว่าเออ break high แล้วจะ take profit ปรากฏว่าเขาลงมาเนี่ยก็เลยต้องออกไปก่อนนะครับสำหรับ ขาขา buy นะ แล้วก็ buy กลับมาด้วยอ่ะอืม buy กลับมาด้วยตรงแถวแถว สองหนึ่งเนี่ย แถวนี้เนาะใช่ไหมเออแถวสองหนึ่ง สองสองเนี่ย แล้วก็ stop loss สั้นๆนะ เพราะว่าคิดว่ามันยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ เพราะว่าเขามีการ break of structure ตรงนี้ใช่ไหมเออผมก็ buy น่าจะ buy แถวๆนี้แหละ แล้วเขาก็หลุดลงมาโดน stop loss ไปไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามี stop loss ทีนี้พอเขาหลุดลงมาหลุด low เนี่ยปุ๊บตรงเนี้ยเกิด change of character เลยอ่ะก็กลับกลายเป็นขาลงอีกนะครับ โดยที่มีกรอบ การเทรดเนี่ย high อยู่ที่ สามสิบเจ็ด low อยู่ที่ สิบเอ็ด อ่ะทีนี้ก็กลายเป็นเด้ง sell แล้วนะครับ เด้ง sell ของ time frame ห้า นาทีเขาจะมีแนว supply อยู่ตรงแท่งเทียนเขียวตรงนี้ เราลองไปดูในบล็อกของเราที่เราเทรดนะครับว่ามันมีไหมไอ้แท่งแท่งเขียวตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ถ้ามีอ่ะลองดูต่อไปว่า หลังจากที่มีแท่งเขียวเนี่ยตรงนี้มันมี gap ไหมพอดีว่าในนี้มันมี gap แต่ผมไปดู ใน เอ็ม ที โฟร์ แล้วมันไม่มี gap เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะ อาจจะมี fair value gap อยู่นะ เพราะฉะนั้นการที่ราคาเขาขึ้นมาโซนเนี้ย เขาก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับลงไปอ่ามากน้อย ไม่ใช่ rebound กลับลงไป ย่อกลับลงไปมากน้อยเราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง แต่การที่เขาจะขึ้นมาถึงโซน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เนี่ย มันจะทำให้โครงสร้าง ใน time frame ที่เล็กกว่า ห้า นาทีเนี่ย มันเปลี่ยนก็คือโครงสร้างใน time frame หนึ่ง นาทีเนี่ย หรือ สาม นาทีเนี่ย มันจะเกิดการ change of character ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นขาขึ้นของ time frame หนึ่ง นาที สาม นาที นะ ตรงเนี้ยขึ้นไปเขาอาจจะทำ คิว เอ็ม ก็ได้อย่างเงี้ย low high lower low ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไป high high ตรงนี้ เราจะ sell ลงมาก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านของ time frame ห้า นาทีใช่ป่ะ แต่ลงมาเนี่ย ถ้าเขาไม่หลุด low นะ ก็ต้องหาโอกาสที่จะ buy กลับขึ้นไป เพราะว่า time frame หนึ่งนาทีเนี่ยเขาเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะ เราก็เลือกได้อะสมมุติว่าเรา sell มาตรงนี้ใช่ไหม จริงๆแล้วการที่ sell เนี่ยคาดหวังว่าราคามันจะต้องหลุด low เพื่อที่จะ รักษาสภาพในเป็นขาลงของ time frame ห้านาที แต่ถ้ามันไม่หลุด low เราก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าเอ้ย time frame หนึ่งนาที สาม นาทีเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ถ้า time frame เล็ก ยังไม่ให้นะครับยังไม่ให้เป็นขาลงเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ใน time frame ที่ใหญ่กว่านั้นอ่าอาจจะ ไปผลักดันให้ เออมัน rebound กลับขึ้นไปว่าง่ายของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงจาก order block เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะ ต้องพิจารณาแล้วว่าถ้ามันไม่หลุด low เนี่ยอาจจะต้องหาโอกาสในการ buy กลับไปก็ได้นะเออ take profit ในฝั่ง sell ไว้บ้างนะครับแล้วก็รอดูซิว่ามันจะหลุด low ไหมอ่ะถ้าหลุดก็ run ต่อไป ถ้าไม่หลุดก็อาจจะต้อง พิจารณาว่าเฮ้ยเราจะ buy ขึ้นไปแล้วก็กันทุนไว้ไหมถ้าสมมุติว่ามี sell อยู่แล้ว buy ตรงเนี้ยพอมันขึ้นไปจริงๆแล้วเราปิด sell แล้วเราก็ run buy ต่อไปก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆวางแผนในการ เทรดเอาละกันนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีการ break of structure ตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนใช่ไหม มันก็จะเป็น change of character ใน time frame เล็กตรงนี้ เราก็ต้องมาหาว่าเออไอแนวข้างล่างเนี้ยมันมีแนว demand zone หรือ order block อยู่ไหน ถ้าเท่าที่เห็นก็น่าจะมี ตรงนี้เนาะอืม เนี่ยแถวเนี้ยนะเป็นแท่งเทียนนี้ก็ได้หรือว่าเอาคุมทั้งแท่ง เขียว แท่งเขียวนี้มันไม่ค่อยสวยนะ เอาแท่ง แท่งแดงนี้รู้สึกมันก็จะใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าก่อนที่มันจะเบรกมันจะสร้างโซนไหนอีกหรือเปล่านะครับ เออ ลองดูอาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้อ่ะโซนตรงนี้ นะลองดูนะครับว่าถ้ามันเบรกโซนตรงนี้ก็พอที่จะใส่ ใช้ในการ buy ได้นะ ลองไปดูแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่เบรกนะ เราก็มอง มอง <coughs> ขึ้นไปก่อนขึ้นไปเพื่อที่จะ sell แต่ถ้าใครจะ buy ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่า stop loss เขาอยู่ลึกอะนะครับเขาอยู่ลึกนะ รอดูสักหน่อยก่อนละกัน ถ้า ถ้าไม่หลุด low อาจจะเสี่ยงแล้วก็ stop loss สั้นๆ ที่แถวๆนี้เนาะอืม คาดหวังว่าเขาจะขึ้นไปนะ ได้กี่เหรียญเนี่ยก็เยอะอยู่นะ เป็น เป็นสิบเหรียญหรือว่าเป็นพันจุดเหมือนกันนะ ถ้าเขาขึ้นไปจากจุดนี้นะครับนะลองดูแล้วกันนะครับว่า ใครจะออกออเดอร์ยังไง แต่ขอให้มี stop loss แล้วกันนะ แล้วก็ดู อาร์ อาร์ ด้วยว่าคุ้มหรือเปล่านะ โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ